ช่องวินและจินฟาร์ม วันนี้จะพาไปชมวัวในคอกของวินและจินกันนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ
น้องกาแฟค่ะ ผมชื่อน้องกาแฟนะคะ รูปร่างของนาง เหมือนพ่อมาก น้ำฝนค่ะ น้ำฝนค่ะ คำแพงค่ะ แล้วก็น้ำมนต์ค่ะ น้ำตาลค่ะ ก้อนทองค่ะ แอปเปิ้ลค่ะ น้ำหวานค่ะ แล้วก็เจ้าขุนทองค่ะ น้ำมนต์ค่ะ อีนินค่ะ ลูกมันไม่รู้ชื่ออะไรนะคะ น้ำฟ้าค่ะ แล้วก็ลูกชาย อ้าย น้องน้ำหวานจ้า เธอช่างสวยงามมาก ว่าไงลูก ก้อนทอง นินกับลูกชายนะคะ หญ้าในสวนเยอะค่ะ ตรงนี้มันยังไม่ได้ตัดเลย ก็เลยต้องเอาวัวมาปล่อย คำแพงค่ะ น้องคำแพง บรรยากาศที่สวนนะคะ หญ้ารกไปหน่อยค่ะ ตัดไม่ไหวแล้วนะคะ อันนี้วัวตัวผู้ ว่าไง อันนี้เยลลี่นะจ๊ะ น้องเยลลี่ ลูกแม่น้ำมนต์ ตัดหญ้าไม่ไหวค่ะ เลยต้องเอาวัวเข้ามาเล็มก่อนนะคะ เยอะมาก ไอ้กาแฟอยู่ไหน ไอ้กาแฟ นี่ไง กาแฟ กาแฟจ๋า อุ้ยหันหน้ามามองด้วย ไอ้กาแฟ กาแฟนะคะ ลูกแม่น้ำมนต์นะคะ สวยมาก สีเปลี่ยนแล้วด้วย ดูก้นนาง ดูก้นนาง สวยมาก วันนี้มาเลี้ยงวัวนะคะ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลมานี่แล้ว